สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาเงินฟรีนะครับผมจากกิจกรรม truemoney นะครับสามารถสุ่มเงินฟรีแบบนี้ได้เลยนะครับผมกดหมุนแบบนี้นะครับมันก็จะทำการสุ่มดาวให้กับเรานะครับหนึ่งดาวเท่ากับหนึ่งบาทเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่ เรียบร้อยนะครับผมได้มาสองดาวแบบนี้ก็คือสองบาทนะครับสามารถแลกเข้า truemoney Wallet ได้เลยนะครับทุกคนสามารถมาสุ่มแบบนี้ได้ทั้งวันไม่จำกัดเลยนั่นเองนะครับดูนะครับผมนี่นะครับถ้าเรามีสิทธิ์นะครับก็สามารถมาสุ่มแบบนี้ได้เลย นี่นะครับทุกคนได้มาอีกสองดาวนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากทำนะครับลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมนะครับทุกคนอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับกดนะครับผมแล้วเราจะได้สิทธิ์นะครับผมมาสุ่มตรงนี้ฟรีนะครับคนละสองสิทธิ์เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะ สำหรับวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมสุ่มรับ truemoney นะครับผมนี่นะครับทุกคนกดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับผมใต้คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับผมลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมนะครับตรงนี้นะครับผมลิงก์สีฟ้าเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้อันล่าสุดเลยนะครับนี่นะครับทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะครับผม พอเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับทุกคนก็จะมาที่หน้านี้นะครับเราก็มารับสิทธิ์กันก่อนเลยนะครับผมในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับมากดตรงนี้นะครับทุกคนโอนหนึ่งสตางค์ให้เพื่อนปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับผมกดได้เลยนะครับเสร็จแล้วมันก็จะพาที่หน้านี้นะครับแล้วก็กดโอนเงินด้านล่างนะครับผมปุ่มสีส้มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นะครับทุกคนกดยืนยันไปเลยนะครับทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมนะครับเราก็จะทำการนะครับผมรับสิทธิ์สำเร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็จะได้รับสิทธิ์นะครับผมหนึ่งสิทธิ์ตรงนี้นะครับสำหรับสิทธิ์ตรงนี้นะครับผมเราสามารถนะครับผมเอาเข้าร่วมกิจกรรมมาได้เลยนะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้ากิจกรรมแล้วนั่นเองนะครับทุกคน พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ต้องกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมถึงเราจะได้รับสิทธิ์หมุนเงินฟรีนะครับผมคนละหนึ่งสิทธิ์นะครับผมก็บอกแล้วนะครับผมว่าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็สามารถมากดเล่นเกมตรงนี้นะครับมันก็จะพาเรานะครับผมเข้าไปหมุนนะครับผมเป็น truemoney Wallet นะครับกดหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะทำการนะครับผมสุ่มให้กับเรานะครับตั้งแต่สองบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับก็รอแป๊บนึงนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมสุ่มมาได้ห้าดาวนะครับก็คือประมาณห้าบาทนั่นเองนะครับและเราสามารถนะครับผมแคปหน้าจอแบบนี้นะครับไปโพสต์ใน Facebook นะครับผมหรือว่า ใน X นั่นเองนะครับทุกคนเราก็จะได้นะครับผมอีก ห้าพัน ดาวถ้าเขาเลือกและสุ่มโดนเรานะครับอย่าลืมติด แฮชแท็ก truemoney Hunter ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนก็สามารถนะครับผมมาแลกเงินได้นะครับถ้าเรานะครับผมเก็บครบนะครับผมยี่สิบบาทตรงนี้นะครับก็จะแลกเข้า truemoney Wallet โดยตรงเลยนะครับแล้ววิธีการหาสิทธิ์นะครับผมก็คืออย่างแรกนะครับกดลิงก์ด้านล่างก็จะได้หนึ่งสิทธิ์แล้วนะครับทุกคนทำตามที่ผมบอกนะครับจะเป็นการโอน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับกับการว่าชวนเพื่อนตรงนี้เราก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์นั่นเองนะครับสามารถนะครับผมบันทึก คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปได้ด้วยนะครับกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ให้เพื่อนนะครับผมไปนะครับผมทำการนะครับโอนหนึ่งสตางค์ให้กับเรานั่นเองนะครับทุกคนให้เพื่อนของเราทำตามนี้นั่นเองนะครับทุกคน กดช่วยเพื่อนเลยนะครับผมโอนหนึ่งสตางค์ให้เพื่อนนะครับแล้วเราก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์เพื่อนก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์ประมาณนี้นะครับและถ้าเราเชิญครบนะครับผมหนึ่งร้อยคนเราก็จะได้อีกห้าร้อยดาวแล้วก็ หนึ่งพัน คนก็จะได้อีก ห้าพัน ดาวนะครับสามารถแลกเข้า truemoney Wallet ได้เลยนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมให้แนะนำให้รีบมาทำเลยนะครับเพราะมันกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับผมแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผมลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็กดโอนหนึ่งสตางค์ตามที่ผมได้สอนไปนะครับเราได้หนึ่งสิทธิ์มาสุ่มรับเงินฟรีตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคน สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมได้เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมแนะนำให้มาทำนะครับทุกคนไม่ต้องลงทุนนะครับเพราะมันเป็นกิจกรรมของทาง truemoney Wallet นะครับทุกคนสำหรับใครที่สนใจสามารถทำตามในคลิปนี้ แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยก็สอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับ